โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารคลิปแรกยังเป็นโปรแกรมทีมชาติเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาหนึ่งทุ่มฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม C นะครับทีมชาติจีนจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้จีนเกมแรกเนี่ยบุกชนะไทยมา สองหนึ่ง นะครับอเล็กซานดรา ยางโควิชกุนซือชาวเซอร์เบียก็มีแกนหลักอย่างเว่ยซื่อห่าวจากอู่ฮั่นแล้วก็คู่หน้าเป็นตันหลงกับอูเล่ย อดีตกองหน้าของเอสปันยอนนะครับในขณะที่เกาหลีใต้เกมแรกเปิดบ้านถล่มสิงคโปร์มา ห้าต่อศูนย์ นะครับเจอกันคริสมันต้องเช็คซนเฮืองมินเหมือนกันนะครับที่เหลือก็คิมมินเจอีคังอินฮวางฮีชานโชกยูชุงนะครับกองหน้าจากมิดทีแลนด์อีกครับเจอผลล่าสุดคือปีที่แล้วเกมที่ญี่ปุ่นปรากฏว่าเกาหลีใต้ถล่ม สามศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเกาหลีใต้บุกมาเป็นต่อเยอะแน่ครับเอาง่ายๆวันเจอจีนเนี่ยพี่เจก็มองว่าไม่มีอะไรจริงๆนะครับไทยเราไปพลาดเองครับมาเจอของจริงอย่างเกาหลีใต้ไม่รอดแน่ครับเกาหลีใต้จะบุกไปชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์เกาหลีใต้นะครับ คู่ต่อมาเวลาสองทุ่มเป็นบิ๊กแมตช์ในกลุ่ม E ครับอุซเบกิสถานเปิดบ้านเจออิหร่านอุซเบย์เนี่ยเกมแรกบุกชนะเติร์กเมนิสถานมา สามหนึ่ง นะครับมีโอเดยอฟคาโรเบคอฟจากปักตากอโอตาเบกชูดูรอฟนะครับนัดที่แล้วยิงคนเดียวสองลูกนักเตะจากคารากุมรักนะครับกองหน้าเป็นเอลดอร์โชมูโรดอฟกองหน้าจากกายารีนะครับเจอกับอิหร่านเกมแรกเปิดบ้านถล่มฮ่องกงมา สี่ศูนย์ ครับมีสามดาวดังที่เล่นในยุโรปนะครับอลิเลซ่ายาฮันบักจากเฟเยนูดเมดิตาเรมีจากปอร์โต้นะครับรวมไปถึงซาร่าอาสมูนหัวหอกจากโรม่าครับเจอผลล่าสุดคือรอบชิงชนะเลิศในรายการคาฟาเนชั่นคัพเมื่อมิถุนายนปีนี้เองครับปรากฏว่าอิหร่านชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองอิหร่านยังบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าเล่นบ้านอุซเบกิสถานจริงๆในบ้านก็แข็งแกร่งนะครับแล้วเกมแบบนี้อิหร่านจริงๆผลเสมอก็ไม่แย่ครับซื้อสองมุมเชียร์อุซเบกิสถานในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูยูโรรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายในกลุ่ม D ครับเวลส์อันดับสามจะเปิดบ้านเจอตุรกีทีมจ่าฝูงที่เข้ารอบไปแล้วนะครับเวลส์มีสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสามเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกเสมออาร์เมเนียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับโรเบิร์ตเพจก็มีผู้เล่นแกนหลักที่เราพอคุ้นกันบ้างอีธานเอ็มปาดูดาวิดบรูคแนวรุกอย่างแฮร์รี่วิลสันคอนเนอร์โรเบิร์ตกองหน้าเป็นคีฟเฟอร์มัวนะครับหัวหอกจากบอลมัดเจอกับตุรกีครับสิบหกแต้มจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องชนะเยอรมันมา สามสอง ด้วยนะครับทีนี้ต้องดูว่าจะจัดทัพยังไงครับเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วฮาคานชนาโนกรูซาลิออสคานเนี่ยจากดอร์ทมุนด์กำลังเล่นดีกองหน้าบริสยูมาร์ตหัวหอกจากกาลาตาสรายนะครับเกมแรกเจอกันตุรกีชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองเวลส์เป็นต่อเล็กน้อยเสมอในเสมอกันได้ซ้ำไปนะครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้ตุรกีเข้าไปแล้วทีนี้เวลส์ต้องลุ้นกับโครเอเชีย เวลเนี่ยต้องชนะเกมนี้แล้วลุ้นให้โครเอเชียไม่ชนะอาร์เมเนียนะครับเวลถึงจะไปยูโรครับเกมแบบนี้ซื้อไปที่ความมุ่งมั่นของมังกรแดงเวลดีกว่านะครับพี่เจนมองว่าตุรกีน่าจะผ่อนเกียร์ครับวัดใจเวลส์มีโอกาสสูงจะเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบไปที่เกาหลีใต้อุซเบกิสถานและเวลส์ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย